สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในสูตร หลัก10หลักหน่วยล่างที่จะเน้น ไปที่หลัก10ล่างแล้วก็อีกสูตรหนึ่ง ก็เป็น10หน่วยล่างแล้วก็เน้นไปที่หลักหน่วยล่างทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะลงให้2สูตรเนาะ ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดที่แล้ว อ่ะก็ ท่านผู้ชมก่อนอื่นที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะท่านผู้ชมมาดูในสูตรแรกกันก่อนจะเป็นสูตร หลักสิบ หลักหน่วยล่างที่จะเน้นไปที่หลักสิบล่างในงวดที่แล้วท่านผู้ชม2สูตร เทียบชนได้ที่3ตัวก็จะเป็นที่ เลข4เลข6เลข1แล้วก็ ผลปรากฏว่าออกที่51ก็จะเข้าที่ เลข1หลักหน่วยล่าง ในสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็จะเข้ารวมๆแล้วทั้งหมด13งวดเนาะถ้ารวมในงวดนี้งวดล่าสุด เดี๋ยวในงวดนี้เราก็จะมาตามต่อกัน สำหรับในสูตรคิดคำนวณ นี่ท่านผู้ชม สูตรคิดคำนวณเราจะใช้ที่2ตัวล่างเนาะมาคิดคำนวณ ก็จะเป็น51สูตรแรกท่านผู้ชมสูตรแรก จะเป็น หลักสิบล่าง บวกกัน7ครั้ง ก็จะเป็น5 1 5 5 2เป็น10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35ก็จะเป็น 5เมื่อได้5เสร็จแล้วเราก็จะ บวกด้วย2คงที่ไปอีก1ครั้ง ก็จะเป็น7เมื่อได้7เราก็บวก2คงที่อีก1ครั้งก็เป็น9เมื่อได้9ก็บวก1คงที่ไปอีก1ครั้งก็จะเป็น10ก็เป็น0 0บวกด้วย2คงที่อีก1ครั้งก็จะเป็น2สำหรับใน สูตรแรกทำได้5 7 9 0 2แล้วก็ต่อมาในสูตรที่2ท่านผู้ชมเราจะใช้ ตำแหน่ง หลักหน่วยล่างบวก3คงที่ ก็จะเป็น3บวก1ได้4เราจะใช้วิธี ลดแต้มไปอีก5ครั้งก็จะเป็น3 2 1 0 9แล้วก็จะนำ2สูตรนี้มาเทียบชน ในตัวแรกท่านผู้ชม เลข5ไม่มี เลข7ไม่มีเลข9เลข0เลข2สรุปว่า ในงวดนี้ ชนที่902 16 กุมภาพันธ์เนาะได้902อันนี้ในงวดที่แล้วได้51ก็เข้าตรงนี้ งวดนี้ทำได้902ถ้าเข้าใน งวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่14เนาะ สูตรแรกทำได้5 7 9 0 2สูตรที่2 4 3 2 1 0 9เทียบชนได้9 0 2สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมจะเน้นไปที่ หลัก10ล่าง ก็มาดูอีกสูตรหนึ่ง จะเป็นสูตรหลัก10 10หน่วยล่างเหมือนกันแต่สูตรนี้จะเน้นไปที่ หลักหน่วยล่าง ในงวด1กุมภาเนาะงวดที่7ท่านผู้ชม หลุดไปเนาะผลรางวัลออกที่51ในสูตรนี้ให้เน้นไปที่2กับ3ซึ่งเป็นตัวเทียบชนเนาะที่คัดออกมาแล้วงวดนี้หลุด ก็มาตามต่อในงวดนี้แล้วก็ในสูตรนี้จะปรับแก้เนาะท่านผู้ชมในสูตรนี้เราจะปรับแก้ให้ท่านผู้ชม อาจจะมี ใน สูตรบางช่วงเนาะที่อาจจะต้องแก้ อย่างงวดที่แล้วท่านผู้ชม งวดที่แล้วจะเป็นสูตรเนาะ หลัก หน่วยบน บวกกัน7ครั้งหรือคูณ7ก็ได้เนาะ ได้เท่าไหร่ก็จะบวกด้วย1คงที่ก็จะได้ตัว ผลลัพธ์ของตัวแรกแต่ว่ายังไม่นำไปใช้เนาะ ก็จะมาบวกด้วยเลข8คงที่แต่สำหรับในงวดนี้เราจะ นำ ผลลัพธ์ตรงนี้มาบวกด้วย7คงที่แล้วก็จะ ไปบวก ด้วย1คงที่อีก2ครั้งก็จะเป็นผลลัพธ์ตรงนี้ ถ้าแก้ใหม่ ก็จะเข้าที่ เลข1ตรงนี้ ที่หลักหน่วยล่างเนาะสำหรับในงวดนี้แต่ในงวดนี้ยังคงเป็นสูตรเก่าอยู่ก็จะเป็น2กับ3ก็จะถือให้เป็นหลุดไป สำหรับในงวดนี้ มาดูกันท่านผู้ชม ก็จะใช้ ผลรางวัลที่1ตั้งก็เป็น558 700 51ตรงนี้ท่านผู้ชมที่จะนำมาคิดคำนวณ คือหลักหน่วย บน จะคูณ7หรือบวก7ยังไงก็ได้0เสร็จแล้วบวกด้วย1คงที่ก็จะเป็น1เมื่อได้1ตรงนี้แล้วจะบวกด้วย7คงที่อันนี้จะเป็นสูตรใหม่แล้วนะ สูตรใหม่ที่ปรับแก้จากที่จะบวกด้วย8คงที่แต่เราจะบวกด้วย7คงที่เนาะก็จะเป็น1บวก7คงที่ก็เท่ากับ8เมื่อได้8คงที่ก็จะบวก เมื่อได้8ก็จะบวกด้วย1คงที่อีก2ครั้งก็จะเป็น9 0สำหรับในงวดนี้ ในงวดนี้ ได้ที่890สำหรับในงวดนี้ก็จะเป็น งวดที่8แล้วก็ปรับแก้8 9 0 16ท่านผู้ชมสำหรับใน2สูตรนี้ มาดูกันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ได้พิจารณา แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันเนาะสำหรับในสูตรแรกจะเป็นสูตรที่จะเน้นไปหลัก10ล่างเนาะแต่ในงวดล่าสุดนี้เข้าที่หลักหน่วยเนาะ แต่ก็ยังเข้าทั้งหมด13งวดถือว่าเข้าเยอะมาก งวดนี้ทำได้902แล้วก็ในสูตรที่2ชุดนี้ เน้นไปที่หลักหน่วยล่าง งวดที่แล้ว ให้2กับ3หลุด ในสูตรนี้ก็เลยปรับแก้ใหม่ให้เป็น เน้นไป3ตัว งวดนี้ให้ที่890ในงวด16กุมภาพันธ์นี้ ท่านผู้ชมสำหรับใน2สูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปที่เรียบร้อยเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ